หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูซิมีอะไรบ้างนะคะทุกคน เนี่ยมีเห็ดฟางนะคะ ที่นั่งปอกเมื่อสักครู่เนาะ แล้วเราก็มาล้างนะคะ แล้วก็มาทำเป็นมามาผ่านะคะ ให้มันสุกง่ายแล้วก็พอดีคำ อันนี้ เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูดำนะคะ มีสรรพคุณทางยานะ แต่ว่าก็มีข้อพึงระวังนะคะ เวลามากิน ถ้าเจอเห็ดที่ไม่ค่อยสดใหม่ เนาะ มันก็เกิดจากเชื้อเชื้อราต่างๆ อ่ะ นอกจากบรรดาเห็ดแล้วก็จะมีเครื่อง อ่า เครื่องเคล้านะคะ ก็จะมีฟักทอง มีบวบนะคะ อันนี้เราสามารถซื้อมาจากที่เขาทำเป็นถุงเป็นเครื่องแกงได้เลย แล้วก็มีผักนะคะ ผักต่างๆ นี้ เราเรียกมันว่าผักสะแงะนะคะ กลิ่นหอม ไม่รู้คนอื่นจะชอบไหมนะคะ แต่ในส่วนตัวชอบมากนะ กลิ่นมันหอม นะคะ กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นผัก คุณตู่นะคะ นางตู่หรือว่าผักอีตู่นะคะ ใบแมงลักนะคะ อันนี้ก็ เตรียมล้างแล้วนะคะ ล้างแล้ว แล้วก็พร้อมแกงที่ขาดไม่ได้นี่นะคะ ข้าวเหนียวแช่ไว้แล้วนะคะ <laughs> ป้าแจ่มแช่ไว้ รอนึ่งนะคะ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ กินกับแกงหวาย อ่า หวายนี่คือหวายนะคะ คือข้าวหวาย หวายนะคะ วันนี้ได้หวาย ได้หวายค่อนข้างงามนะคะ หวายงามมาก งามนะคะ หวายงาม ราคาก็งามด้วย <laughs> โอ้ย แต่ก็อยากกินนะคะ อันนี้คือ ทำทานเองนะคะ ไม่ได้ทำขาย <laughs> ทำทานเองค่ะ ทำไว้นะคะ ทำเป็นแกงอ่อมไว้ ไม่ได้ทำนะคะ เป็นลูกมือ ป้าแจ่มเป็นคนทำนะคะ เชฟประจำบ้านนะคะ ทำกับข้าวอร่อย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เครื่องแกงหวาย พร้อมแล้ว ลงมือลุยแกง